บ่ได้แดก สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม นะครับพี่น้อง บ่หลายยายห่างหรอกครับผม มื้อนี้ นี่เลยพี่น้องมา มาพี่น้อง ข้าวเต็มกองเลยพี่น้อง มื้อนี้มาครับ มา มาพี่น้องมา โอ้ย เหี่ยซะเนาะ ข้าวคือเป็นสีเหนียวๆ เนาะมื้อนี้เนาะ นะครับ มาพี่น้องมา ก้อยนะครับ ก้อยดิบครับพี่น้อง ใส่เบิ่งจักบาทเบิ่ง ซิมเบิ่งกันนะ ซิมเบิ่งพี่น้อง บ่ขมปานใด ใส่ดีเพิ่มพี่น้อง <coughs> เขาว่าบ่อยากให้เห็นโลโก้ โลโก้เสี่ยงไว้ <laughs> บ่อยากให้เห็นยี่ห้อยี่ห้อเนาะ โอ้ พี่น้องได้การนี่บัดครับ มา ได้การครับพี่น้องมา ผักนอก บ่ได้แดก เรียบร้อย เบิ่งครับพี่น้อง กำลังกินข้าวแซ่บๆ เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยเลย โอ้ยเนาะ <laughs> จบข่าวครับมันเนี่ย ได้พอ 3 นาทีบ่แล้วบัดเนี่ย จบเลย พี่น้อง ตั้งหน้าตั้งหลังหลายไปไหนล่ะ เรียบร้อยนะครับ <laughs> ตั้งท่าหลายพี่น้องเอ้ย ตั้งท่าหลาย ตั้งหน้าตั้งหลังนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพุ่นเอา พุ่นนะ เปื้อนเบิด ตั้งหน้าตั้งหลังหลายพี่น้องเอ้ย บางทีนะพุ่น เรียบร้อยเลยครับ บ่ได้กิน บ่ได้กินซ้ำมื้อนี้ บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย เบิดพอดี กองข้าว เอากองข้าวไว้เฮา ไคได้ข้าวบ่ถืกดิน ไคอยู่ข้าวบ่ถืกดิน ไคอยู่ เฮ้ยเนาะ โอ้ย กินกับหยังเนาะพี่น้อง มึงบักแตงบ่ <laughs> เอาไว้ เอาไว้ โอ้ย แต่เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย พู้นนะ อันนี้กินได้อยู่จักนี่ โอ้ยเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง <laughs> ก้อย ก้อยแซ่บๆ ก้อยขมๆ บ่แล้วต้มมาม่าบาดนี้ โอ้ย เงือด เอา ใครกูบ่มีกิน หามึงเอ้ย เอาครับ เสียดาย